กลับมาในช่วงของการสนทนานะครับวันนี้เราจะไปติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรห้วยคตครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยคตครับพันตำรวจเอกทวัฒน์ตุ่นคำแดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่าน
ก่อนอื่นเลยให้ท่านได้แนะนำถึงพื้นที่ของสภ.ห้วยคตครับรับผิดชอบส่วนไหนยังไงบ้างครับ
ครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจาก พันตำรวจเอกบัญชาปั้นประดับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรรองผู้บังคับการ ป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รักษาราชการแทนผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีนะฮะ ให้มาบอกข่าว เล่าเรื่องให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจ ในจังหวัดอุทัยธานีนะครับ สำหรับอำเภอห้วยคตเนี่ย เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีนะฮะ ในแปดอำเภอ มีเนื้อที่รับผิดชอบทั้งหมด สี่ร้อย ยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ สองหมื่น คนเศษนะฮะ มีสามตำบลนะครับแล้วก็ ไม่มีเทศบาลเป็นอบตนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ประชาชนในพื้นที่ประกอบอาชีพ เกษตรกรรมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนระยะทางจาก จังหวัดอุทัยธานีมาอำเภอห้วยคตเนี่ย มีระยะทาง สี่สิบแปด กิโลเมตรนะฮะใช้ ทางหลวงหมายเลขสามสามสามครับ
ครับถือว่าไม่ไกลนะฮะสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองจากตัวเมือง
ครับไม่ไกลครับครับ
แบบนี้แล้วสภ.ห้วยคตเองมีมีเจ้าหน้าที่ กี่ท่านฮะในการดูแลพี่น้องประชาชน
กำลังตำรวจของสถานีตำรวจภูธรห้วยคตณปัจจุบันนี้มีทั้งสิ้น สี่สิบหก นายนะครับ ถ้าคิดเป็นสัดส่วนในการรับผิดชอบกับประชาชน ตำรวจหนึ่งนายจะรับผิดชอบกับประชาชนประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คนครับ
ถือว่าเยอะไหมครับแบบนี้
เยอะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่
ถือว่าเยอะ
ครับ
ที่คนอยู่ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็รูปแบบคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี่ส่วนมากเป็นรูปแบบคดีในรูปแบบไหนคะท่าน
คดีส่วนใหญ่ที่จะ มากก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ
การบุกรุก
ใช่ครับนอกนั้นก็เป็นคดีทั่วๆไปนะฮะ ตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่ก็ พวกประชาชนที่เข้าไปพักอาศัยอยู่ในเขต อุทยานห้วยคตนะฮะ
ครับ
เพราะตอนนี้ประกาศเป็นพื้นที่อุทยานห้วยคตนะฮะก็มีประชาชนเข้าไปบุกรุกครอบครองทำกินนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ ได้เร่งรัดให้ดำเนินการออกจากพื้นที่นะครับ
ค่ะแต่คนที่เข้าข่ายว่ากระทำผิดก็ให้การร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ที่ดีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืมก็เป็นการเจรจานะคะพูดคุยเพื่อให้ผู้ที่อาจจะคาดไม่ถึงว่าการกระทำของท่านเนี่ยผิดกฎหมายเขาได้เข้าใจ
ครับ ครับ
นะคะได้เข้าใจเสร็จแล้วก็จะถอนตัวออกมา
ครับ
ครับผมในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ป่าสงวนซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ป่าสงวนธรรมชาติสมบูรณ์แบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวก็ต้องเยอะใช่ไหมคะ
อ๋อ
สถานที่เที่ยวก็มีครับมีก็สองแห่งนะฮะ
ท่าน มีที่ไหนบ้างคะ
อย่างในภาพนี้ที่ไหนฮะเนี่ย
ก็ ในภาพนี้ไอ้น้ำตกแก่งสาวน้อยครับ
อื
อ๋อ
ม
แก่งสาวน้อยอ่า ซึ่งเป็นน้ำตกที่แยกจากน้ำตกไซเบอร์นะครับ
ครับ
คือน้ำตกไซเบอร์เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะฮะ ก็ระยะทางจาก อุทัยธานีไปก็ประมาณแปดสิบกิโลเมตรนะฮะ
อืม
ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลำธารเป็นน้ำตกซึ่งคนจะไปเที่ยวกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ที่น่าสนใจก็เป็น น้ำพุร้อนสมอทองครับ
โอ้โหเป็นยังไงคะท่านอันนี้เกิด
ครับ
น้ำพุร้อนสมอทองในจริงๆแล้วเนี่ยมัน
มานานหรือยังคะ
คนใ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 นพื้นที่ในท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่เรียกน้ำพุร้อนนะฮะเขาเรียกพุน้ำร้อน
พุน้ำร้อน
พุน้ำร้อนอ๋อคนอุทัยธานีเองเนี่ยนะฮะคนห้วยคดนะฮะ
ใช่พุน้ำร้อน ครับ ครับ
เหมือนเป็นพุออกมาแล้วน้ำ
พุน้ำร้อน
ครับ
ร้อน
หมายความว่าน้ำมันผุดออกมาจากพื้นดินเนี่ยฮะ
ๆอ่าเป็นพุ
ครับ
ครับเขาเรียกพุน้ำร้อน
อืม ค่ะ
ก็ไปตั้งชื่อน้ำพุร้อนมันก็เลย ก็ฟังแล้วดูดี
แบบสัตว์ <laughs> สัตว์เหมือนเหมื
ดูดี
<laughs> ดูสวยขึ้น
อนกับที่อื่น
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
<laughs> จะได้เทียบเคียงกับที่อื่น
บรรยากาศเป็นยังไงฮะสำหรับพุน้ำร้อนตรงนี้
ก็ บริเวณน้ำพุร้อนสมอทองเนี่ยมันเป็นพื้นที่อยู่ข้างอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วนะฮะ
อ
พื้นืที่ก็ประมาณสัก
ม
ยี่สิบไร่ได้นะฮะ
ค่ะ
บริเวณนี้จะมี น้ำน้ำแร่มีห้องอาบน้ำแร่นะฮะ จะแช่เท้าก็ได้แช่ตัวก็ได้จะอาบก็ได้นะครับ
สวยงามเลยนะคะไม่ต้องขึ้นเหนือเดินทางไปไกลเพื่อ
ครับ ไม่ต้อง
ที่เห็น
จะไปแช่น้ำแร่
ครับ
เป็นบ่อนี่คือ
แล้วไป
ตรงนี้
บ่อบ่อแช่
อุทัยธานี
ตรงนี้เป็นบ่อบ่อไอ้นั่นฮะบ่อบ่อน้ำพุร้อน
กลางแจ้ง
อ๋
ที่เอามาให้
อืม
อ
ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวไปเที่ยวไปดู
แช่ เหมือนออนเซ็นประเทศญี่ปุ่น
อ่า
ใช่ครับ
แช่น้ำร้อนแบบนี้
ไอ้ เมื่อสักครู่นี้คือลงไปแช่ได้หรือว่าเอาไข่ไปลวกฮะ
ไข่ลวกก็ได้ฮะ
โอ้โหไข่ลวกได้แล้วคนจะแช่ได้ไหมคะท่าน
อ๋อ คนไม่น่าลงได้นะ
<laughs> ถ้ามีการแยกบ่ออ่า
ฮะใช่ครับ
อืม
นะคะ
มีแยกบ่อ
แล้วนักท่องเที่ยวให้การตอบรับดีมากไหมคะท่านสำหรับ
ก็เยอะฮะส่วนมากจะเป็นช่วงวันหยุด
อ
เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากนะครับ
ืม อืม
นอกจากนี้เนี่ยเมื่อวันวันที่สิบหก กันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบสองสมเด็จพระเทพท่านก็ได้เสด็จไปแช่พระบาทที่ แช่ไอของน้ำพุร้อนสมอทองนี่มาแล้วครับ
อ๋อแช่พระบาทนะ
ก็เลยเป็นที่รู้จักของประชาชนแล้วก็อยากไปกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
นักท่องเที่ยวมาเยอะแบบนี้นะคะคนต่างพื้นที่ก็มาคนในพื้นที่ก็เที่ยวทางสถานีตำรวจเนี่ยมีวิธีการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ที่มีคนมาเยอะๆแบบนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับนอกจากหน้าที่หลักที่เราจะดูแลในในเรื่องของการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่แล้วนะครับ เรามีแหล่งท่องเที่ยว เราก็จะต้องไปเพิ่มมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวในบริเวณแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
อย่างน้ำพุร้อนสมอทองนะฮะหรือว่าน้ำตกไซเบอร์นะฮะ ทางสถานีตำรวจภูธรห้วยคตได้จัดกำลังตำรวจไปดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นประจำทุกวันนะฮะ วันละประมาณห้านายนะฮะมีทั้งสายตรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์ชุดสืบสวนนะฮะแล้วก็ อาสาสมัครตำรวจหมู่บ้านสามคนนะฮะก็ไปดูแลนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวทั้งสองแห่งนี้นะฮะ
ครับ
ก็ นอกจากนั้นในวันหยุดคนจะเยอะนะฮะเราก็จะเพิ่มมาตรการเพิ่มกำลังเจ้าที่ตำรวจไปดูแลนักท่องเที่ยวให้ มากกว่าปกติครับ
การดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยเรา เดินมีการลาดตระเวนหรือว่าเราอยู่ประจำจุดให้นักท่องเที่ยวรู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ประจำจุดนี้นะถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนยังไงก็มาหาเราตรงนี้เรามีรูปแบบยังไงคะท่าน
เรา ก็เดินไปพบปะพูดคุยกับ
อืม
ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ใน แหล่งท่องเที่ยวทั้งสองแห่งนี้ฮะ
ครับ
ไปทักทายครับไปปรากฏตัวไปทักทายไปถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงมาจากที่ไหนนะฮะ
ปรากฏตัว
ก็พร้อมกับประชาสัมพันธ์ไปด้วยว่ามีเหตุอะไรก็ขอให้แจ้งตำรวจได้รับทราบนะฮะ
อืม
เพราะไอ้ตรงพื้นที่น้ำพุร้อนสมอทองเนี่ย มันค่อนข้างจะควบคุมง่ายนะฮะเ
อื ม
ครับ
พราะมันมีทางเข้าออกทางเดียว
อ๋
อ๋อ
นะฮะ
อ
ยุทธภูมิที่ดี
ใช่ครับ
อ่าหลักง่ายเลยนะ
ดักง่ายเลยฮะถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้น
ครับ
ใช่คือคุณต้องเข้าและออกทางเดียวนี่แหละ
ครับ ใช่ครับ
แต่คือส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่ค่อยมีเหตุโจรกรรมฉกชิงวิ่งราวอะไรใช่
อืม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไหมฮะ อืม
ถ้าจะ
เจ้าหน้าที่
จะเป็น
ไปทางอื่นต้องต้องไอ้ลอยคอไปกับอ่างเก็บน้ำ
ปรากฏตัว โอ้โห ก็ทุ่มทุนสร้างเกินไปนะคะแล้วเจ้าหน้าที่คือมีการพบปะพูดคุยตลอดแสดงตัวตลอดแบบนี้นะคะมิจฉาชีพอาชญากรอาชญากรรมต่างๆไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ครับ คือเจ้าหน้าที่แต่งเครื่องแบบลงพื้นที่แบบนี้เนี่ย ขโมยขโจรไม่กล้าแล้วฮะ
ใช่พอเห็นโอ้โหมีตำรวจหนีไปให้ไกลดีกว่านะคะ
ครับ
ครับ
แล้วทำงานออกมาผลตอบรับดีแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจครับที่ประชาชน ให้ความร่วมมือนะฮะ แล้วก็ตลอดจน การ ดูแลของเราก็ดูแลอย่างทั่วถึงนะฮะก็ ดีครับ
ครับ เหตุอาชญากรรมเหตุการณ์ต่างๆที่จะเป็นคดีเนี่ยก็น้อยลงด้วยใช่ไหมครับ
น้อยลงครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงเดือนนี้เดือนธันวาคมแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะสิ้นปีคนก็จะไปท่องเที่ยวกันเยอะเพราะว่าอุทัยธานีได้เปรียบนั่นคืออากาศที่หนาวเย็นแล้วก็สภาพแวดล้อมที่สวยงามแบบนี้นักท่องเที่ยวก็ต้องไปกันอีกแหละช่วงสิ้นปีเตรียมมาตรการพิเศษเพื่อที่จะดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงสิ้นปีนี้ยังไงบ้างคะท่าน
ก็ได้ออกแผนออกคำสั่งนะฮะจัดกำลังตำรวจนะฮะให้ดูแล ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะในช่วงเทศกาลนี้นะฮะ ก็ช่วงนี้ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ น้ำพุร้อนสมอทองเนี่ย คิดว่าคนนักท่องเที่ยวคงจะไปกันเยอะนะฮะเรามีพื้นที่กว้างพอที่จะ ไปเช่าพื้นที่กางเต็นท์เพื่อจะเคาน์ดาวน์ได้ครับ
รับนักท่องเที่ยวได้ประมาณกี่คนคะท่านคาดด้วยสายตาแล้ว
อืม
ก็ประมาณ สองพันขึ้นนะครับ
โอ้หลักพันเลยนะฮะ
เยอะนะ
ครับ
ในพื้นที่ตรงนั้นก็สามารถที่จะเป็นสถานที่ที่ไปฉลองปีใหม่ได้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็การดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ครับ
แล้วการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ทำงานเพียงหน่วยงานเดียวทำงานบูรณาการร่วมกับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่า
ครับ
ใช่ครับ
หน่วยงานที่ใกล้เคียงเราทำงานบูรณาการยังไงบ้างคะท่าน
ก็ร่วมกันออก ทำงานนะครับก็มีนอกจากทางปกครององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วเนี่ย มันก็มีทางทหารที่รับผิดชอบพื้นที่นะฮะ แล้วก็ทางฝ่ายปกครองนะฮะก็ร่วมกันออกตรวจตาออกตั้งจุดตรวจบ้างอะไรบ้างนะ ก็ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ตลอดจนนักท่องเที่ยวครับ
ครับสบายใจได้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการจะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าวันหยุดยาวอย่างเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่จะถึงนี้นะฮะวันหยุดต่อเนื่องวันรัฐธรรมนูญนะฮะก็สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีได้ อีกหนึ่งเรื่องครับที่อุทัยธานีเองเนี่ยก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่หลากหลายในอำเภอห้วยคตเนี่ยมีกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มไหนที่อาศัยอยู่บ้างครับ
ห้วยคดนี่ก็มี กะเหรี่ยงนะฮะแล้วก็ละว้านะครับ
อืม
มีกะเหรี่ยงกับละว้าอยู่ในเขตตำบลทองหลางนะฮะ
ค่ะ
อืม
เยอะไหมคะท่านปริมาณ
ก็ประมาณ หลายพันคนนะฮะเพราะภูเหม็นนี่ก็จะมีภูเหม็นล่างภูเหม็นบนนะภูเหม็นกลาง
ค่ะ
อืม
พวกนี้เป็นกะเหรี่ยงชาติพันธุ์นะฮะ
ครับ
อืม
และอีกส่วนนึงก็เป็นละว้านะฮะ
แล้วเรา
ก็สามารถที่จะ
นี่ฮะในในภาพเนี่ยที่เห็นเนี่ยนี่นี่กะเหรี่ยงนะครับ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยววันนั้นทาง ตำรวจป่าไม้แล้วก็ทางฝ่ายปกครองไปร่วมกันปลูกป่านะฮะตรงบริเวณน้ำตกแก่งสาวน้อยนะฮะ
อืม ครับเขาก็ให้ความร่วมมือ
ก็มี ใช่ให้ความร่วมมือฮะชุดเนี่ยถ้าเป็นคือพวกนี้เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ
ค่ะการแต่งกาย
ถ้าครับถ้าถ้าชุดอย่างเงี้ยแสดงว่ามีครอบครัวแล้วนะครับ
แต่ถ้าสีขาวนี่
ถ้าสีขาวนี่
ยังไม่มีครอบครัว
ยังยังไม่มีครอบครัว
แม่พิธีกรรู้ด้วยนะคะ
ดูจากสีนะฮะ
ค่ะ
ครับดูจากสี
สุภาพสตรีถ้าใส่
อย่างนี้จีบไม่ได้แล้วฮะ
เออ
จีบไม่ได้ต้องสีขาวเท่านั้นถ้าลงไปใน
ใช่ครับ
เอาเป็น
ใช่
พื้นที่
เทคนิค
ครับ
อย่างหนึ่งในการสังเกต่
ใช
กลุ่มชาติพันธุ์นะฮะ
จริงๆนะฮะเขาเขาเขาพวกนี้เขาเรื่องไงจารีตประเพณีเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีเขาเนี่ยเขาเขาเคร่งครัดมากนะครับ
นะคะ ต้องยกนิ้วให้เลย ใช่
อืม ครับ
เรื่องจารีตประเพณีต่างๆวัฒนธรรมก็น่าสนใจ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วมีนักท่องเที่ยวที่แบบเขาทำเป็นโฮมสเตย์ที่จะแบบมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวบ้างไหมคะเพื่อที่จะสัมผัสกับชาติพันธุ์เหล่านี้
ครับ ไม่มีฮะในในพื้นที่ห้วยคดยังไม่มีฮะ
อืม น่ามีนะ
ครับครับ
แต่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปเยี่ยมชม
เพราะว่าจังหวัดอื่นมีแล้ว
คือคือประชากรที่อำเภอห้วยคดเนี่ยมันมีทั้งหมด
หมู่บ้านอย่างนี้ได้ไหมฮะ
สองหมื่น เศษนะฮะแต่ที่ว่าจริงๆนะตอนนี้ที่มีอยู่เนี่ยน่าจะไม่ถึงประมาณ
ค่ะ
แปดพัน น่าจะมีนะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ความอะไร ไอ้ภาษาต่างด้าวเขาเรียกว่า modernization นะความความเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ปล่อยให้คนแก่กับเด็กอยู่ที่บ้านคนหนุ่ม
ใช
ครั่บ
คนสาวก็ไป
ไป
เข้า
ทำงานใน
ทำงาน
ทำงานครับ
เมืองนะฮะ ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ส่วนใหญ่วิถีชีวิตจะเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
ใช่ครับส่วนใหญ่ครับ
อืม นะคะ แล้วก็ในอนาคตคาดว่าจะมีโครงการอะไรเพื่อที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อำเภอห้วยคตต่อไปในทิศทางใดบ้างคะท่าน
ก็ คิดว่าจะไปปรับปรุงขยายพื้นที่ในการ หน่วยบริการประชาชนนะฮะให้ให้
อืม
ให้ทั่วถึงครอบคลุมทุกพื้นที่นะฮะ เนื่องจากว่าเราจำถูกจำกัดในเรื่องของกำลังพลนะฮะก็จะพยายามจัดสรรกำลังพลหมุนเวียนกันไปดูแล ในพื้นที่ให้ครอบคลุมให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะ
เหมือนกับเพิ่มจุดตรวจถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ณ ปัจจุบันนี้จุดตรวจมีปริมาณเท่าไหร่คะท่าน
จุดตรวจของผมอ่ะณตอนนี้มันมี อยู่ที่ ศูนย์จราจรคือสายตรวจตำบลต้นแบบต้นแบบของตำบลสุขฤทัยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่อื่นก็จะเป็นสายตรวจตำบลซึ่งจะไม่มีจุดตรวจเพราะเนื่องจากว่าเราถูกจำกัดเรื่องกำลังพล เราก็จะใช้
อืม
แวะเวียนไปตรวจไปอะไรบ้างนี่เงี้ย
ครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องของยาเสพติดนี่ของในพื้นที่อำเภอห้วยคตเองเป็นยังไงฮะ
ยาเสพติดเนี่ย จังหวัดอุทัยธานีทั้งจังหวัดเนี่ยมันไม่ใช่เป็น เป็นในแหล่งผลิตหรือนั่นนะฮะ หรือแหล่งจำหน่ายจะเป็นทางผ่านนะ
เป็นแหล่งลำเลียงเป็นเส้นทางลำเลียง
ใช่แหล่งลำเลียงเป็นทางผ่านนะเพราะเส้นทางที่จะมาเนี่ยถ้าจากทางเหนือน่ะ มาเนี่ยก็จะเข้าเขตไอ้นครสวรรค์แถวช่วงไอ้ ทางแม่วงนะฮะแล้วก็ผ่านมา เส้นสายไอ้ บ้านไร่ลานสักทางหลวงหมายเลขสามสองแปดสอง
คือเหมือนกับว่าเลี่ยงเส้นทางหลักมาเส้นทาง
ใช่ครับ
เส้นทาง
ที่รถ
ครับ
รอง
การสัญจรน้อยหน่อย
ใช่ครับเพราะตรงนั้นเส้นทางตรงนี้ มันจะเป็นเส้นทางที่เราจะ ใช้เส้นทางเลี่ยง
ครับ
ในช่วงเทศกาลนะฮะ
ค่ะ
อ๋อแล้วแบบนี้มีมาตรการในการป้องกันและปราบปรามยังไงฮะ
เราก็จะตั้งจุดตรวจฮะตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะฮะคอยตรวจตารถที่ผิดสังเกตที่ผ่านไปมาเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จากการตรวจตาเคยพบยาเสพติดปริมาณมากสุดที่พบมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะท่าน
มันก็ประมาณสัก หมื่นกว่าเมตร
อืม
ครับ
วิธีการซุกซ่อนของเขาเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เห็นว่าการซุกซ่อนยาเสพติดนี่มาในรูปแบบที่ล้ำสมัยกันเลยทีเดียว
ครับก็ เอาไว้ตามไอ้ไอ้กล่องใส่ สัมภาระในเก๊ะหน้ารถบ้างหรือไอ้ ข้างๆกระปุกเกียร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมาก
ก็จะมีรูปแบบการซุกซ่อนมานะฮะแต่ว่า
ใช่ครับ
ใช
เจ้าหน้าที่นี่ก็มีการฝึกอบรมที่จะค้นหาด้วย
่
ใช่ครับ
ไม่ลอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะ
อืม
ครับ
เห็นรถที่พิรุธต้องสงสัยตรวจค้นพอค้นพบสิ่งเสพติดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะไม่กระจายลงสู่ชุมชนนั่นเอง ถ้ายาเสพติดเหล่านี้นะคะ หลุดแล้วก็กระจายลงสู่ชุมชน โอ้โห เด็กและเยาวชนของเรานี่ต้องสูญเสียอนาคตของชาติเลยทีเดียว
ครับผมสุดท้ายครับให้ท่านได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ฮะถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่จากสภ.ห้วยคตครับ
ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่จะผ่านในพื้นที่ของอำเภอห้วยคตนะฮะ หากท่านมี ท่านต้องการความช่วยเหลือจากตำรวจห้วยคตขอท่านได้โปรดโทรศัพท์ได้ หมายเลข ศูนย์ ห้า หก ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า นะฮะหรือไม่งั้นก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะตำรวจจะไปบริการถึง ให้ท่านอย่างทันท่วงทีนะครับไม่ว่าในเรื่องความทุกข์ร้อนอย่างอื่นนะฮะแม้กระทั่งท่านจะต้องการความช่วยเหลือในเรื่องรถเสียก็ดียางระเบิดก็ดีนะฮะหรือตกรถตกลาไปบ้านไม่ได้ก็ดีนะฮะทาง ตำรวจห้วยคตยินดีให้ความ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ผ่านเข้าไปในพื้นที่ของอำเภอห้วยคตนะครับ
ค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมให้ไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่อุทัยธานีอำเภอห้วยคตด้วยเลยไหมคะท่าน
ครับก็ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ผมเดินทางออกจาก ที่ห้วยคตมาก็ตีห้านะฮะดูจากอุณหภูมิแล้วอุณหภูมิประมาณยี่สิบองศานะครับ
อืมกำลังหนาวเย็นเลยนะฮะ
ครับกำลังหนาวเย็นนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะฮะ ห้วยคตยังมีของดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือถ้าท่าน สนใจในเรื่องของ ทางพระพุทธศาสนานะฮะเรามีพระเกจิอาจารย์ดังนะฮะศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ก็ ลองไปค้นหาดูนะครับ
ค่ะ
ท่านจะทราบว่า หลวงปู่ท่านนั้นชื่อหลวงปู่อะไรนะครับครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ที่มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมตลอดจนสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ยังไงวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดต่อเนื่องสามวันนะฮะวันชดเชยรัฐธรรมนูญในวันจันทร์ก็สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีได้โดยเฉพาะที่อำเภอห้วยคตนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในวันอังคารหน้านะครับวันหยุดต่อเนื่องสามวันนี้ใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวยังไงขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความระมัดระวังแล้วก็ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสามคนพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อนั้นรักประเทศไทย คนไทยก็รู้ดี พ่อไม่อยู่ควร